เลี้ยวซ้าย ขวา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาตี้มันบ่เหมาะสมกับน้องๆ ตี้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี๋ ฉะนั้น ฮ้องป้อฮ้องแม่ ปี้ป้าน้าอามาผ่อตวยเน่อเจ้า เพื่อเปิ้นจะหื้อกำแนะนำอะหยังต่างๆ อี้เนาะ ก่อนตี้จะผ่อคลิปนะเจ้า แสงก็ฝากกดไลก์หื้อเหียหน้อยเด้อ ขอบคุณเจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็คือช่อง The Khawnieow นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเห็นแสงแต่งตัวแบบนี้ วันนี้เราจะมาลองเล่นสเก็ตบอร์ดครั้งแรกนะคะ อุปกรณ์อะไรมันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับการเล่นสเก็ตบอร์ดเท่าไหร่นะคะ นี่ อันนี้คือหมวกยืมพี่มานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หมวกเป็นอันดับแรกเลย นี่
เฮ้ย รอยสัก รอยสักที่ไหนมา
รอยสักเหรอ เราสักไปเดือนที่แล้วอะ ที่เราถ่ายคลิปเดือนที่แล้วไง ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะทุกคน วันนี้แสงมีเกมดีๆ จากแอด 55 ฟีฟ่าเกมมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ แต่แอด 55 ฟีฟ่าเกมเนี่ยเขาก็มีมากกว่า 1,000 เกมแหละ แต่ว่าวันนี้แสงจะมาแนะนำเกมฮิปฮอปแพนด้านะคะ เป็นน้องหมีแพนด้าน่ารักน่ารักนะคะ ก็เล่นง่ายด้วยนะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมแอดไปที่แอด 55 ฟีฟ่าเกมด้วยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีบริการ True Money Wallet รองรับด้วย แล้วก็มีแอดมินตอบกลับ 24 ชั่วโมงเลย ใครที่สนใจก็อย่าลืมแอดไปที่แอด 55 ฟีฟ่าเกมนะคะ ตอนนี้อุปกรณ์เราใส่หมวก เซฟตี้ ข้อแขนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นี่ มาสเก็ตบอร์ดมาเลย นี่ เป็นการเล่นสเก็ตบอร์ดครั้งแรกนะคะ มาดูกันว่าจะสวยแล้วก็สง่างามขนาดไหนนะคะ เราไม่เคยฝึกนะคะ เราเล่นเคยฝึกมานิดนึงแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะลองเล่นก่อนนะคะ เราก็ไปศึกษาใน YouTube คนชื่ออะไรไม่รู้เราจำไม่ได้นะคะทุกคน โอเค เราก็มีพื้นฐานมานิดนึง ก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มลองไถลๆกันดี เราไม่ค่อยมีพื้นฐาน เราดูแต่ใน YouTube ไม่มีใครสอนนะคะ มาดูกันว่าจะได้ไหม เนาะ หนึ่ง สอง ค่อยๆ ไถลไป เป็นอันเล็กนะคะ ยืมของหลานมานะคะ มา <laughs> ดู ดู ผิดพลาดทางเทคนิค เดี๋ยวเราเอาไมค์ออกเลยดีกว่า เรามาดูเสียงธรรมชาติเลยดีกว่านะคะ
เอาฟี่มากะก๋างไง อย่างข้างนั่นน่ะ
มันเลี้ยวบ่ได้
เลี้ยวได้ก่ะ ตั๋วบ่เลี้ยวอะ
ฮะ เลี้ยวไม่ได้จริงๆ นี่นะ
บ่ไหล มันเลยถ่ายบ่ลื่นนะ
เออ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนมุมไปเล่นตรงนั้นดูนะคะ อันนี้มันไม่ค่อยไถลนะคะ หรือว่าเราเล่นไม่เป็นก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราไปอีกมุมหนึ่งเลย ไป โอเคค่ะทุกคน เราเปลี่ยนสถานที่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นอีกรอบนึงนะคะ แบบพลิ้วๆ เลยนะคะทุกคน ว่าจะโอเคหรือเปล่าเนาะ อันมาอยู่ตรงนั้นสิ อยู่ตรงนี้ เพราะเปิ้นถนัดขวา เราต้องใช้ข้างที่ถนัดอยู่บนน็อตนะคะ โอเค
ว้าว เดี๋ยว เดี๋ยว มีลายด้วยเจียว
โอ๊ย เอาเจ้า โอ้โห เมื่อกี้เกือบดีดเลยนะคะทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวเราเริ่มใหม่นะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันอีกรอบนะคะ น่าจะได้กี่รอบ โอเค
เกือบดีละ ไปตางปู๊นเหรอ กลับไป
ไปตางปู๊นกะ
เออ
โอเค let's go.
เลี้ยว เร็ว เลี้ยว เลี้ยว
มันเลี้ยวอะ มันเป็นแบบว่า อันถูกๆ นะคะ มันไม่เลี้ยวนะคะทุกคน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม
เลี้ยวออก เลี้ยวออก เออ น่ะ ยังออก
What the สุดยอดมาก ต้องแบบว่า ตบมือให้น้องดิวนะคะ ที่ลากได้ โอ้โห สุดยอดมากเลย อ๋อ ฮู้ละ ถ้าเขาจะ
ถ้าเอา เขาจะเลี้ยวอะ เขาต้องเอียงข้างในข้างหนึ่ง
แม่น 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 โอเค เป็นไงบ้างคะทุกคน ที่ทุกคนเห็นไหมว่ามันไป มันไปน่ะ ที่จริงมันไม่ไปนะคะ เรามีดิวลากนะคะ โอเค เดี๋ยวเรา
มันเป็นของปลอม
มันเป็น
เออ ถ้าเป็นของจริงมันจะไป
มันเป็นของแต๊ แต่มันเป็นคนละเกรด
เออ คนเกรด อันนี้ก็เกรดเอ
อันนี้มันก็เกรดเอ ไหนๆ ทุกคนก็รู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู
เออ ตั๋วต้องฮัดเลี้ยว ดึงเนี่ย หื้อดิวดึงอะ เขาขนาดไหนก็ฮู้ว่าดึงละ เดี๋ยวตั๋วต้องฮัดเลี้ยว ฮัดเลี้ยว เออ
หนึ่ง สอง เดี๋ยว เดี๋ยว เอาใหม่ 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 มา เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ขวา
น้องเดี๋ยวแข่งมาหนักกันนะ
เออ แต่เนาะ เดี๋ยวเราจะลองทำการนั่งดูนะคะ มา ไป สนุกจังเลย โอ้
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
เหนื่อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปออกกำลังกายต่อ ฮะ ถ่ายเหรอ <laughs> ดิวเหนื่อยอีกแล้ว โอ้โห ท่ายาก เล่นท่ายากเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะน้องดิว เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไป ฝึกเล่นนะคะ อันนี้ของหลาน หลานอาร์ตนะคะ เรากลัวมันพังมากไปกว่านี้ เดี๋ยวเราจะไปคืนน้องแล้วนะคะ ก็สนับแขนสนับเข่าอะไรด้วย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากเลย ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ดีด เอา ดีด ดีดขึ้น ดีดขึ้น เออ
ดีดจบเหรอ
เออ ดีดขึ้นตะกี้นะ แต่ดีด เออ น่ะ ดีดแล้วก็เดอะ หกไม้ ดีดแล้วก็ ดีดแล้วก็ถูไม้ไง เออ ให้มันไหลมา แล้วก็ปิดกล้องเลย เอามือปิดกล้องเลย
อ๋อ เดี๋ยวก่อน ต้องดูต้องให้
นี่ก่อน
หนึ่ง สอง
ต้องไหลมาก่อน แล้วก็ปิด เอามือปิด เดี๋ยวมันจะถอยไปแหมน้อยนึ่งก่อน
ยิ่งกับไหล